สองหนึ่งไป
นครพระขาครับ
แบบไหน ไปได้
ไปได้ครับ
ไปได้สบายมากที่นี่เลย อ่ะ ลุ้นกัน ว่าสีโน้มมากไหนสำไหน เบิ่งกันไป เนื่องจากไปบางนี้เป็นตัวเลขที่บ่สูง บวกสามสิบ
เรียบร้อยครับนครพระขาครับรอเวลาครับ
สาม
โกวิดบอกว่าครับ
ไป ไปลูกป้า ดันไปลูกดันไป เออ
ที่รี่เลย
ที่นี่เลย ลูกลำน้ำขี่น้ำนี้แน่แท้ นั่นคือแกแด่ คนเดิมนี้ไง ดินแดนหัวเมืองมหาชนะชัย เป็นคนเมืองบั้งไฟจังหวัดยโส ธร กลับไปลงไปมาจากเมืองบังไฟยโสธรทางตะวันยอ ในน้ำ ช่อมักขำหวาน
รอเวลาครับ
ได้หลายๆคนที่น้องเจเจ
น้องเจเจครับ
สาม สองหนึ่งไป
ลำดาบครับน้องเจเจ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ รอเวลาครับบุญพลาครับ
ลงตาทำคะแนนได้หลาย
บุญพลา
ผลงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป หมูหันหมูหันหมูหัน
ที่ลี่เลยครับ
อ่ะ
บุญผลา
อ่ะเบิ่ง รอเบิ่งจังหวะสุดท้ายนะครับเพราะว่าบั้งไฟบางนี้เป็นบั้งไฟเคยเหล็กขาดนะครับ เคยเหล็กขาดค่า ที่จูดอยู่บ้านเราตองเมืองก็ได้จูดนะครับ เราเบิ่งว่าจะมีผลซ้ำไหนครับ
พองามครับ
อ่ะ เบิ่งกันไปนะครับ
รอเวลาครับ กล้องฟ้า
สามสองหนึ่งไป
กล้องฟ้า
ตึงตึงแล้
เป็นลำยอดครับ
ว กราบลำดาบรุนแรงนะครับ อ่ะโอ้ยกล่องเลยเงินหลายครับ
ใกล้รอด เกือบรอดแล้วครับโอ้ สีสุดล่ะ
ดันไปลูกดันไปหาเกิมลูกโอ้ยจึงเป็นดันคักบาทนี้ กับเลื่อยไหลนะครับ เลื่อยไหล
ผ่านแล้วผ่านเลย ราคาสูง อ่ะรุ่นเกือบ พ่อสู่ได้บ่
โอ้ยเบิดติดเลยนะ กับองศานะครับ กับองศา
รอเวลาครับกองฟ้า
จง โชคดี
เทียบทำดุลครับ
สามสองหนึ่งไป ดันไปลูก
ไปได้ไปได้เออไปได้ครับ
ดันไปดันไป พ่อจ๋าแม่จ๋า
เทพทำยุ่นครับไปได้ครับ
ฮะ
ที่รี่เลย
อ่ะเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
เทพทำยุ่นครับไปได้ครับ ที่รี่เลย
ก็เป็นบั้งไฟตัวเลขสูงไอ้ก้าม สนใจเด้อทานเลย อ่าสี่สิบคะแนน ยังเหลือยังไหลนะครับลาง งาน จงโชคดี
วุฒิชัยบัตร
สามสองหนึ่งไป
ดันไปดัน ที่เหลือแล้วครับ
กับการเดินทางที่มาเยี่ยมมาก
ราคามหาโหด
ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์รถปิกอัพอยู่ไหน รถปิกอัพอยู่ไหนอีแม่สมัย สร้อยคอยังดี อ่ะเบิ่งกันไปท่าน
รอเวลาครับพุทธิชัยเบิกฟ้า
เอ้ยก็จังมันเก่งหลาย
ที่เรื่อยเลย
ลำโต
เจริญนะครับเลขกำกับอยู่ที่สี่สิบแปดสิบขอทีมงานจง
โพเจริญครับ
โชคดี
สาม สองหนึ่งไป แบบไหน แบบไหน ตึงตึงตึงเกี่ยวยอดนะครับถือว่าสูงทัน
เกี่ยวยอดครับ แต่ว่ากะสิสุดแล้ว เอาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
โอ้ยหมุนเป็นก้นบักหอยเลยท่านจังหวัดสุดท้าย ครับหมุนเป็นก้นบักหอยเลย
สะดุดบ่
อ่ะไหลนะครับ
อ้าวเปลี่ยนแล้วครับรอเวลาครับ
โชคดี
นรสิงห์
สามสองหนึ่งไป
ไปได้ครับ
เนียน <laughs> สุดยอด
เบิ่งนะครับ ไปได้กะ ดัวเดียดัวเดียไปกะอ่อนๆจักหน่อยไหลบ่ไหลนะครับเบิ่งก็ดัน ซิ่งเข่าได้เร็วบ่
กับทิศทางดีนะครับทิศทางดีมากๆ
นรสิงห์ครับ
จงโชคดี
เคยเห็นบอกคุณเจริญทรัพย์ครับ
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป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 พอนไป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 
ไปได้นะครับ
ไปได้ครับที่ลี่เลย
โอ้ เล็กนี่ดีนะครับ
ยอดอันยอดเล็กนะครับ ผู้ไปเปิดเป็นตัวว่าผู้ไปบ่ได้หลักนะครับ ฮะ เบิ่งกันนะครับ
อ่า การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก
รวบพอพอเนี่ยนี่
บอบอนายบอ
พอลงพอดีนะครับ อ่ะเบิ่งกันนะครับเห็นจะได้ว่าจังสั้นท่านเชิญ
เพราะว่าไอ้แหวงเราใส่ขี้หนูหลาย
เปิดเรียบร้อยครับ
ใส่สายบัว
ไปได้ครับเขิมหินบวกกุ้งเจริญทรัพย์ รอเวลาครับ
หลายคนที่งานจงโชคดี
สามเทพ
สามสองหนึ่งไป ไปไหนล่ะเว้ย แบบใดดิ โอ้ย
ไปได้ครับ
เอา
ไปได้
เป็น ลวกบอพอแดง
กับลุ้นกันนะครับลุ้นกันทัน
เร็วแรงนี่ลวกบอเนาะ
พอนไว้พอนไว้
ว่ามันมันรวบบังเลยนะครับ
อ่าเพราะว่ามัน มันขึ้นไปมันเดี่ยวลงมากลับขึ้นไปไหมแหม แห้งครับ
อ่ะว่ามันมันรวบบังนะครับ
เบิ่งกันนะเบิ่งกันยังบ่สรุปนะครับ
เอา ราคาบ่สูง
นะนี่ก็บอกไปสูตรใหม่นะครับ
เจิด
รอเวลาครับสามเทพครับ
ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
ไข่สีทอง
สามสองหนึ่งไป
ออกโนมครับ
ออกตัวไวครับเบิ่งระดับกันเอานะครับ
ออกฐาน
กับนี่เบิ่งเบิ่งแล้ว เป็นหมากไฟที่ อาจนั่งฐานหน่อยนะครับ
ไปบ่ค่อยนั่ง
นี่ละ นั่งหน่อยก็ยากนั่งหลายก็ยากนะครับ บังไฟ
เบิ่งกันทีระดับ
ครับอาศัยเบาละท่าน
กับความเบาครับบัดนี้
องศาพอ
ป้า
หรือไม่นะครับนี่คือคำถาม
รอเวลาครับไพ่สีทอง
ได้หลายๆขอทีมงานพญายอดจงโชคดี
พญายอด
สามสองหนึ่งไป
ไปได้บ่
ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว
ไหวบ่
ไปได้เลยครับ
ไปได้ครับพญายอ
เอา ครับหลังจากทราบผลบังไฟบางนี้เจ้าของรถเก๋งโตโยต้า กอไก่ต่อเต่าสามเก้าศูนย์สี่เกตไปขยับรถด้วยท่านนะทราบเพราะว่าย่ายมันจะกลับ
ไหลบ่
สามสิบสาม
เร็วแท้
สามสิบเจ็ด
เร็วหรอวะ
สี่สิบ
ครับไหลลงมาใส่ราคาซื้อดอก
เออ
เลข พอเดี๋ยวมีฮอตเลขห้าสิบเด้อ
ไปสอง
ครับผม
ครับไป
รอเวลาครับพญายอ
จากข้างไว้อีกสองร้อย
โชคดี
เทปากเก้าเก้าครับ
สาม สองหนึ่งไป
ว้าไปดีไว้บนนี้ ครับที่เด็ดทุกแผ่นกระดาษนะครับ
ไปได้ครับเทพปากเก้าเก้า
สั้นขนดึงดึงพอเดี๋ยวเอง
ครับผม เอ็นเอ็นพอแล้วพอแล้วก็ต้องเต้นเอ็น ไปดีครับ กับการแข่งขันถือว่าเยี่ยมมาก
ข้อดีพร้อมครับ
อ๋องาม
ครับ
ข้อบทข้อโชว์ดี
งาม
จะเบรกจึ๊ก
อย่าง ข้อโจดีครับ
งามสำข้อพอเดี๋ยวบ่
เบา โยเบา นะครับ รุ่น
ครับรอเวลาครับเทพปากเก้าเก้าครับ
ก็เป็นลงไปที่ตัวเลขบ่สูงนะครับ โอ้ยห่างแม่ไหวบ่เนาะห่างห่างห่างยัง
หางแกงเบือดบาดครับหางแกงเบือดบาดไปได้
ไปลูกไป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 
ไปดันไปดันไปต้อมเขาต้อมเขาต้อมเขาไป
อ่าไป
ไปได้
สุดยอด
ที่ลี่เลยครับทองพักดี
เออสปีดตัวเนียนถึงกับเนียนมากๆนะครับถึงงานแกมืดว่าแต่ก็ประคองตัวไปได้ตลอดครับ
เนียนแห้งครับ
เบิร์
อ่ามันจะได้หันหัวผายบ่
อ่า
เสร็จเรียบร้อยครับรอเวลาครับท่องพักดีครับสุดยอดของการเดินทาง
ก็เป็นไปที่บินสูง
ซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานโกแก่จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โกแกครับ ไปไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้ ไป ไปได้ครับ
นิ่มนวล
เออ
กลับออกจากถังดี
ไปได้อีก ขึ้นคือกัน
โกแก่มันทุกเม็ดครับ
จะที่ก็ได้คือกัน ฮะ ขึ้นได้คือกัน
เออ
อ่ะ ส่วนจังหวะกันไปนิดนึงทำท่าที่โยน ไปต่อได้นะครับแบบนิ่ม
ล่างไป
นะครับ
อ่า หอจอครับ
สวยงาม
ครับรอเวลาครับโกแก่มันทุกเม็ด
อีกทาง
ต่างจงโชคดี
สอสวรรค์สางครับ
สามสองหนึ่งไป
ว่ามันคือกบไปเรื่อยแท้เพิ่นนี่ ไปลูกไป วันที่เมื่อบ้าน
ไอ
อืม อ่ะ กับองศานะครับเป็นตัวแปร
เลขวัตสูงครับสอสวรรค์สางสิบสี่สิบ
นะ
รุ่นความเบา นะครับเพราะว่า ราคาบ่สูงเบิ่งไปเรื่อยครับ
กับหัวไฟเปิดนะครับ พ่อบ่นอกับตัวเลข กำกับไว้ในเลย
รอเวลาครับ
ไก่สั่งลุยขอที่งาน จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
นะมาขึ้นงามกันแต่
ที่รี่เลยครับเจ๊ไก่สั่งลุยบอกสุชาติการช่าง
ที่นี่เลย
หมู่มันพาไป มันเลยไป มันเลยไป
ว้าวอุ้ย
เย้ย
ดีแห้งครับ เจ๊ไก่สั่งลุยลุงอีสาน บอกสุชาติการช่าง
ทีมงานสิงห์สองเมืองเข้ามาได้ทันเด้อยาตานะครับ วงเจริญกระเตรียมต่อสิงห์สองเมือง
รอเวลาครับ
สี่
นาซาประเทศไทยครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไปได้ครับนาซาประเทศไทย ยัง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 
นะครับเป็นที่หาบ้องนะครับผม
หมู่มันพาไป
ซีรีส์เลย
เหลี่ยมทอง บินสูง
ปิดเรียบร้อย
ห้า
รอเวลาครับ